ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ศาลทวดลิ้นดำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อีอีเออเล่าประวัติคร่าวๆให้นะครับ ศาลที่นี่นะครับ ชาวบ้านที่นาหม่อมเขาจะเรียกกันว่าพ่อท่านทุ่งเมนนะครับ แต่ถ้าคนที่ เออเขาเรียกว่าถ้ามาก็จะเรียกว่า พ่อท่านลิ้นดำนะครับ เขาก็จะเรียกกันอีกแบบ แล้วที่ท่านผู้ชมเห็น เอ่อเป็นวัวควายหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็คือคนที่เขามาแก้บน เอ่อขออะไรไว้สำเร็จนะครับ เขาก็จะมาตั้งรูปปั้นวัวควายแบบนี้แหละครับ ผมก็คือที่มีรูปปั้นวัวควาย เพราะ พ่อท่านลิ้นดำเนี่ยครับ ท่านได้ เอ่อใช้ยานพาหนะก็คือควายขี่มานะครับ แล้วท่านก็มีความชอบในควายขาวนะครับ ก็เลยต้องมาเอ่อตั้ง
เพื่อแก้บน
ควายนะครับ เพื่อแก้บน
นี่นะครับ
ตรงนี้นะครับคือทวดนะครับ นี่ครับ นี่ ชมกันเลย
อืม ต้องไหว้
ไหว้ก่อน
นี่ คือบรรยากาศรอบๆนะครับของ
ใช่ครับ บรรยากาศรอบๆศาลนะครับ
ใช่แล้วก็จะมีวัวควายมากมายละหลายตัว
ใช่ครับ รอบๆเลย
ใช่ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก
ใช่ครับ
นี่
เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้สักการะนะครับ
ใช่เราก็ต้องดูบรรยากาศไปก่อน
ใช่ครับ นี่มีรอบๆเลย
มันก็จะมีตัวใหญ่แบบนี้
ตัวใหญ่จะอยู่ด้านหน้านะครับ เป็น ควายขาวนะครับ ที่
ใช่
ที่ ทวดลิ้นดำชอบนะครับ
เขาเออเป็นพายาเอ้ยพาหนะให้นะครับ
มีความชอบ ใช่ครับ นี่ครับ นู่นมาตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ เยอะมากเลยครับ
นี่ครับ
นี่ครับ นี่คือ
นั่นนะครับเป็นเออที่ทุกคนเห็นอยู่ก็จะเป็นวัวสีขาวที่เออพ่อท่านกัน
พ่อท่านลิ้นดำชอบนะครับ
ใช่ นี่นะครับ
อืมครับ ชมบรรยากาศ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาถาม เอ่อ ถามคนที่ เอ่อ ดูแล ในศาลนี้นะครับ
ครับ นี่
สวัสดีครับ
ครับยายเออ
ค่ะ
ประวัติของเออทวดลิ้นดำเนี่ยแบบย่อๆ
คร่าวๆครับคร่าวๆ
ใช่ครับ
เก้าเก้าคือ ทวดลิ้นดำประวัติใช่ไหมคะรุ่นเดียวกับ
ใช่
หลวงปู่ทวดวัดตั้งให้ค่ะ
อ๋อ
ถึงประวัติขี่ควายมาค่ะขี่ควายขาวมา ค่ะอ่าขี่ควายขาวมาประวัติที่มีวัวมีควายที่นี่เยอะเพราะอะไรประวัติของท่านคือขี่ควายขาวมาชอบวัวชอบควายค่ะ เป็นกับท่านมีปานอยู่ที่ลิ้นค่ะ
ค่ะ
วาจาศักดิ์สิทธิ์
เหมือนเหมือนพ่อท่านคล้ายอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
วาจาสิทธิ์
ค่ะวาจาสิทธิ์เขาเรียกว่าคนชาวบ้านที่นี่คนอำเภอนาหม่อมที่จะเรียกว่าพระท่านทุ่งเมนค่ะ
ค่ะ อ๋อ พ่อท่านทุ่มเมนนะลูกไม่ใช่พ่อไม่ใช่เมรุทุ่มเมนครับ
ทุ่งเมนค่ะศักดิ์สิทธิ์มาก
ทุ่มเมน อืม
บนบานศาลกล่าวบนอะไรก็ได้ตามความที่ปรารถนาทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
ท่านศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่เป็นเป็นน้ำมนต์ที่ว่ายายให้เมื่อกี้
ค่ะน้ำมนต์ค่ะของพ่อท่านทุ่งเมนค่ะ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ใส่รองเท้าเลย
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาไหว้ในศาลแล้วนะครับ เข้ามาไหว้หลวงปู่ทวดลิ้นดำนะครับ นี่ครับ
ใช่ ก็ต้องจุดธูปจุดเทียนกันก่อน
ถูกนะ ใช่ครับ แล้วก็เขาก็จะมีเอ่อคาถาบูชา หลวงปู่ทวดทวดลิ้นดำให้นะครับ
อยู่ข้างหน้า
ใช่ครับ แล้วเราก็ไหว้ตามเลยนะครับ
นี่ ก็เราก็ต้องเออขอพรถ้าเออ
ขอถ้า ก็อยากขออะไรก็ขอนะครับ แล้วก็ ถ้าขอสำเร็จแล้วก็ เอารูปปั้นวัวควายมาตั้งได้นะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ
นี่ก็ชมบรรยากาศ นี่นะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เอฟ เอฟ กำลังขอพรอยู่นะครับตอนนี้ใช่แล้ว เอฟ เอฟ ตัวน้อยหัวโตอุ้ย อย่าบูลลี่สิ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นข้างหน้านะครับ เอฟ เอฟ เอ่อ เอ เอ ก็ได้มาปักธูปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ เอฟ เอฟ ก็คงไหว้อยู่เหมือนเดิม ไม่รู้ขออะไรนะครับเพิ่มเติมคือไหว้ช้าด้วย นี่เอฟปักแล้ว ก็เดินต่อไป
ก็เดินมาเดินมา
นี่ครับเป็นข้างในศาลนะครับนี่
ใช่ครับ ด้านในศาลก็จะมีมันจะมีสองสองที่ที่ปักกระถางธูป เออด้านในสุดก็จะเป็นหลวงปู่ทวดลิ้นดำแต่ด้านนอกมาก็ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะครับ
นี่ครับ มันจะมีคาถาอยู่ ก็ต้องไหว้นะครับขอพร จากเออแม่ย้อยสุดสวยกำลังขอพรอยู่นะครับ
ใช่ ไม่ธรรมดาสวยมากด้วย
โอ้แล้ว
นี่นะครับก็
ก็ขอพร
เอฟเอฟ
ไปเรื่อยๆ ก็จะไม่มีอะไรพูดเยอะนะครับ เพราะตอนนี้ก็ไหว้อยู่
ใช่ครับ พี่วิวก็ได้มา นั่งถามแม่ นะครับ นี่นะครับคือภาพประวัติของหลวงปู่ทวดลิ้นดำนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็มาอ่านตรงนี้นะครับ วันนี้เราก็จะใกล้กลับบ้านกันแล้วนะครับ
ผมก็กลับบ้านกันแล้ว นี่ นี่คือประวัตินะครับ
นี่ครับ
นี่นะครับ คือบรรยากาศตอนที่เรากลับบ้านนะครับ มีภูเขาด้วย ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณคร
ครับ เยั
บ
้